ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า Garden Decor ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปออกบูธนะคะ ก็คิดถึงลูกค้าเหมือนกัน ก็เลยนำวิดีโอที่ อัดไว้นะคะ เกี่ยวกับการประกอบตัวซุ้มนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่เคยซื้อ หรือว่าส่อง Facebook เราอยู่นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณภาพของซุ้มจะเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้มาเฉลยทั้งหมดเลยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ตัวซุ้มกุหลาบนะคะ หรือซุ้มไม้เลื้อยตรงนี้ที่เรามองเห็นอยู่นะคะ ก็จะผลิตมาจาก เหล็กนะคะเดี๋ยวจะมีตัววัสดุให้ดูเนาะ ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นเหล็ก ตัวนี้เหล็กด้านในจะเป็นเหล็กท่อนะคะ ท่อกลวงๆแบบนี้เป็นเหล็กท่อชุบซิงค์ที่เราเห็นวาวๆไม่ใช่สังกะสีนะคะ ชุบซิงค์ก่อนแล้วค่อยมาเคลือบพลาสติก ด้านนอกแบบนี้นะคะ พลาสติกที่เคลือบก็หนาแล้วก็ติดกับเนื้อเหล็กเลยนะคะทำให้เหล็ก ที่หุ้มด้วยพลาสติกเนี่ยไม่แตกไม่กรอบนะคะทำให้อายุการใช้งานยาวนานเลยนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ การ ประกอบนะคะ อันนี้เลยเวลาลูกค้าซื้อไปจะไม่ได้ไปทรงยาวๆแบบนี้นะคะ จะไปลักษณะเป็นแพ็คแบบนี้ แบนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมีการประกอบนะคะสนุกๆเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้คือถุงด้านในนะคะ ส่วนด้านนอกเวลาเราส่งไปรษณีย์เอกชนนะคะ ก็จะแพ็คบับเบิ้ล1ชั้น แล้วก็ห่อหุ้มนะคะด้วยถุงไปรษณีย์พลาสติกสีขาวแบบนี้นะคะ ทุกชิ้นถ้าเราเห็นลักษณะอย่างนี้แบนๆยาวๆอย่างนี้ซุ้มของร้านเราแน่นอนนะคะ ก็จะป้องกันการกระทบกระแทกเนาะ แล้วก็จะไม่ให้เห็นสินค้าภายในด้วยนะคะ ทีนี้แกะถุงแล้วได้อะไรบ้างนะคะลองมาดูกัน นี่นะคะในถุงของเราก็จะมีอย่างนี้เลย ชิ้นโค้งแบบนี้นะคะ2ชิ้น จะมี ขาซุ้มแบบนี้ให้นะคะ4ขา นี่นะคะ จะได้แพ็คจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ จากนั้นก็จะมีวง2วงหรือ3วงแล้วแต่ ว่าความสูงจะเป็นเท่าไหร่นะคะ3ชิ้นอันนี้เป็นไซส์160เซนนะคะ ก็จะมี นี่เลยไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะจุกซุ้มนกสวยของเรานะคะก็จะมีให้1ชิ้นตามสีของซุ้มนะคะเลือกสีขาวก็จะเป็นนกขาวนะคะเลือกสีดำก็จะได้นกดำเนาะ จริงๆข้างในถุงเนี่ยจะมีเอกสารแนะนำวิธีประกอบอยู่เหมือนกันนะคะแต่บางท่านพอเห็นแล้วก็โอ้ไม่ต้องเลยไม่ต้องดูคู่มือใดๆนะคะ นำ ขาซุ้มนะคะ เสียบเข้าไปกับตัวโค้งเลยง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะคะใช้มือดันเฉยๆเลย นี่นะคะ มีเหล็กอย่างนี้ให้นะคะเหล็กด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นท่อนะคะ สวมง่ายๆอย่างนี้เลย ก็จะได้เหล็กยาวๆนะคะ2ท่อนนี่ ง่ายๆนะคะบุคคลในครอบครัวก็สามารถช่วยกันประกอบได้ สุภาพสตรีรูปร่างบอบบางหรือแม้แต่เด็กๆก็สามารถประกอบได้นะคะ ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะได้โค้งๆยาวๆแบบนี้2ชิ้นจากนั้น เอามาไขว้กันนะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาจุกนก นกตรงนี้ไม่ใช่แค่สวยเฉยๆนะคะนกมีหน้าที่ล็อกซุ้มด้วยนะคะ ขาที่เขาเตรียมมาก็จะล็อก2ชิ้นเข้าหากันนะคะ อันนี้ออกแบบเฉพาะเลยของที่ร้านโดยเฉพาะนะคะ ทีนี้ก็จะได้ยาวๆแบบนี้ มาแล้วนะคะ จากนั้นก็ค่อยนำตัววงนะคะ แบบนี้ ใช้มืออีกแล้วนะคะมือเปล่า สี่ข้างสี่ขานะคะ ค่อยๆใส่ซึ่งตรงนี้ สามารถวงที่เราเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะแล้วก็มีล็อกแบบนี้เนี่ยมีข้อดี ตรงที่วงพลาสติกจะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะเวลาต้นไม้เราเล็กๆอยู่อาจจะอยาก ให้เขาเกาะอยู่ข้างล่างนะคะ พอต้นไม้เขาสูงขึ้นหรือมีดอกเลื้อยขึ้นมานะคะเราก็จะเลื่อนวงให้สูงขึ้น เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะคะแบบนี้เนาะก็มีข้อดีแล้วก็ทำให้ลักษณะของโครงเนี่ยเป็นกลมอยู่แบบนี้นะคะ จากนั้นประกอบเสร็จแล้วนะคะใส่3วงเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาดูนะคะ เราก็จะสวมกับกระถางนี่ กระถางนะคะ ขนาดที่เราสาธิตไปเป็นขนาดวง30นะคะ ที่ร้านเนี่ยจะมีไซส์ของ เส้นรอบเส้นผ่าศูนย์กลางก็แล้วกันเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ เป็นซุ้มขนาดต่างๆนะคะเห็นไหมเอ่ย เป็นซุ้มตั้งแต่ขนาดเล็ก20เซนนะคะ25 30อันนี้กระถางออกก่อน เห็นวงชัดขึ้นเนาะ นี่คือขนาดนะคะของซุ้มที่เรามีนะคะ20เซนเล็กจิ๋ว25เซน30เซนเมื่อสักครู่สาธิตไปแล้ว35แล้วก็วงใหญ่สุดตรงนี้40นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการประกอบ เหมือนกันกับที่สาธิตไปแล้วนะคะก็จะมีถึงไซส์40ส่วนไซส์ที่ใหญ่กว่านั้นนะคะเดี๋ยวมีวิธีประกอบอีกแบบหนึ่งนะคะว่างๆก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าการประกอบซุ้มที่ใหญ่ๆขนาด50เซนหรือประกอบซุ้มโค้งง่ายๆทำยังไงนะคะ ทีนี้สำคัญยังไงก็คือขนาดของวงเนี่ยค่ะจะสัมพันธ์กับขนาดของกระถาง นี่เลยนะคะ กระถางที่คุณลูกค้า มีอยู่นะคะ อาจจะปลูกต้นไม้ไปแล้ว เป็นกระถางพลาสติกกระถางดินเผาก็แล้วแต่นะคะ วัดเส้นรอบวงด้านในนะคะ วัดยังไงด้านในอย่างนี้นะคะ ก็จะขนาดล้อกันไปกับตัวซุ้มนะคะ ถ้าตัวอย่างตัวนี้กระถางไซส์ 13 นิ้วนะคะ ก็จะใช้กับซุ้มขนาด 30 เซนนะ ส่วนกระถางอีกแบบหนึ่งนะคะที่ของทางร้านโดยเฉพาะนะคะ ทางร้านจะเรียกว่ากระถาง built-in นะคะ built-in แปลว่าอะไร ก็คือสามารถเสียบซุ้ม เข้าไปที่ช่อง เห็นปากกระถางไหมเอ่ย นี่นะคะ ปากกระถางจะมีช่องให้เสียบซุ้มโดยเฉพาะนะคะ ซึ่ง กระถาง built-in ก็จะทำให้ตัวซุ้มนะคะ ไม่เสียความสูงไปเนาะ อันนี้ ก็เดี๋ยวจะสาธิตการเสียบเข้าไปให้ดูนะคะ ส่วนขาที่ใช้นะคะ ขออนุญาตนำขา ขาที่ใช้กับตัว ซุ้มนะคะ ขาที่ใช้กับกระถางเนี่ย ก็จะเป็นปลายที่ตัดให้เรียบร้อยนะคะ ปิดจุกให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นปลายแบบนี้นะคะ ก็จะเสียบเข้ากับกระถาง แบบนี้นะคะ กระถางของที่ร้านก็จะมีการ เสียบซุ้มที่ปากกระถางแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีกระถางแบบนี้ทำยังไงไม่เป็นไรค่ะ ก็สามารถ เสียบซุ้ม สาธิตนะคะ เสียบซุ้มแบบนี้นะคะ ซุ้มที่ประกอบแล้วนะคะ ปลายจะเป็นแบบตุ่มๆแบบนี้นะคะ ปลายที่เอาไว้ปักดินนะคะ เรียกว่า ground type นะคะ ก็สามารถเสียบเข้าไปในกระถางแบบนี้ได้เลย เมื่อเลือกขนาดซุ้มเท่ากับกระถางแล้วนะคะ ก็ เสียบปลายขาเข้าไปค่ะ เห็นไหมเอ่ย ปลายขาก็จะอยู่ในซุ้มแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปประมาณ 15 เซนนะคะ ก็จะได้ ซุ้มที่ใส่กับกระถางเรียบร้อยนะคะ ตัวที่สาธิตตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มอีกแบบหนึ่งเรียกว่า ซุ้มปลายเปิดนะคะ ขอโทษค่ะ อุ๊ยกล้อง ซุ้มปลายเปิด ปลายเปิดคือยังไงก็คือไม่ใช่จุกนกอะค่ะ ปลายเปิดแบบนี้เลย สี่ขา จะชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับ ดอกที่เป็นพุ่มนะคะ อาจจะไม่ใช่ลักษณะเลื้อยพันแบบนี้ ก็เป็นพุ่มแล้วก็จะสามารถปล่อยดอกออกมาที่ปลายแบบนี้เรียกว่าซุ้มปลายเปิดนะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากับซุ้มนกเลยนะ โอเคไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ประกอบง่ายมากเลย วิธีการใช้งาน แล้วก็ ยังมีกิมมิคนะคะ ที่ เป็น signature ของที่ร้านนะคะ ก็จะเป็น ซุ้มจุกนกเรซินนะคะ ก็จะมีไว้สำหรับให้ลูกค้านะคะ enjoy กับการใช้ซุ้มเรานะคะ เอกสิทธิ์เฉพาะซุ้ม Garden Decor เท่านั้นนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนกับซุ้มนกแบบนี้นะคะ อันนี้คือนกแบบที่มาตรฐานนะคะ จะมีขาซุ้มแบบนี้เนาะ ก็สามารถใช้ขาเดียวกันได้เลย ขาเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่นกสีๆของเราเข้าไปนะคะ จากนั้นก็ประดับนกสีเข้าไป เท่านี้นะคะ ก็จะได้ซุ้มนกสีน่ารักน่ารักนะคะ เอกสิทธิ์เฉพาะซุ้ม Garden Decor นะคะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายๆเนาะ ราคานะคะก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไปนะคะ ก็จะสามารถรับส่วนลดนะคะ แล้วก็มีบริการส่งฟรีนะคะอย่างตัวอย่างนะคะ ไซส์นี้ 30คูณ160 นะคะ ปกติราคาเหล็กทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ ราคาปกติ 490 นะคะ ช่วงนี้นะคะ 2 ชิ้นโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ 450 หรือ 2 ชิ้น 900 นั่นเอง แล้วก็มีบริการส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ยังมีอีกหลาย ๆ ไซส์เลย ไม่ว่าจะเป็นไซส์ M 35 L 40 XS 150 นะคะ โปรโมชั่นแทบจะทุกไซส์เลยช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่ได้มาแนะนำซุ้มเนาะแล้วก็ได้รับราคาพิเศษนะคะ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะนำซุ้มเราไปใช้กับต้นไม้กับดอกกุหลาบนะคะ แบบมีความสุข